สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย ในวันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงหัวข้อข่าวเกี่ยวกับรถ Big Scooter จากทางค่ายส้อมเสียง นั่นก็คือ Yamaha Xmax ซึ่งอันที่จริงเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนครับว่ามีคนถามเข้ามานานแล้วนะครับว่า Xmax ตัวใหม่เนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่จะเป็นรหัสอะไร จะเป็น สี่ร้อย หรือ สามร้อยห้าสิบ หรือเปล่า ดังนั้นในวันนี้ครับผมอยากจะมาพูดถึงว่าที่ All New Xmax ใหม่กันครับว่ามันน่าจะมาเมื่อไหร่ และจะมีลุ้นที่จะมากับเครื่องยนต์พิกัดไหนกันแน่ โดยก่อนอื่นเลยครับผมต้องพูดก่อนว่า Xmax สามร้อย โฉมปัจจุบันที่มีจำหน่ายในประเทศไทยได้เปิดตัวแบบ global ออกมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบหก ปลายปี และหลังจากนั้นเกือบเกือบหนึ่งปีครับ ประเทศไทยเราก็นำ Xmax สามร้อย เข้ามาเปิดตัวทำตลาดในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันสิบเจ็ด และจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีทีท่าครับว่ามันจะเปิดตัวรุ่นใหม่ โดยทางค่ายคู่แข่งอย่างฝั่งปีกนกครับ ก็ได้มีการอัปเกรดจาก Forza สามร้อย ขึ้นมาเป็น Forza สามร้อยห้าสิบ และไม่เพียงเท่านั้นครับ ก็ยังมีการบุกเบิกตลาด Big Scooter ในกลุ่มของ เอส ยู วี Bike อย่าง เอ ดี วี สามร้อยห้าสิบ เข้ามาอีกด้วย หรือแม้แต่ฝั่ง Suzuki ที่ทำตลาดตัว Burgman สี่ร้อย ซึ่งเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคัน ก็จะเห็นได้เลยครับว่าในกลุ่มของ Big Scooter ณ เวลานี้ Xmax สามร้อย ดูจะเป็นบล็อกเครื่องยนต์ที่พิกัดน้อยที่สุด ถ้าไม่นับ Keeway จี ที สองเจ็ดศูนย์ และอันที่จริงถ้าเกิดใครทราบกันดีครับ ที่ยุโรปเนี่ยเขามีจำหน่ายตัว Xmax สี่ร้อย อยู่ด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นหน้าตาโฉมเดียวกับที่จำหน่ายในประเทศไทยเรานี่แหละครับ แต่ว่าประมาณ สอง ปีที่แล้วเนี่ยผมเองก็ได้เคยทำวิเคราะห์และยืนยันฟันธงไปแล้วว่า Xmax สี่ร้อย ที่เป็นโฉมหน้าตาเดียวกับที่จำหน่ายในไทยเรา มันไม่เข้ามาในไทยแน่ๆ เหตุผลเพราะอะไรก็รบกวนกดไปฟังกันได้ที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบน เอาละครับ ขอกลับมาที่ประเด็นของ All New Xmax กัน ก็อย่างที่ทราบกันดีครับว่ามันเปิดตัวในตลาดโลกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วก็เข้ามาจำหน่ายในไทยช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถ้านับตามไทม์ไลน์เนี่ยมันอายุก็ปาเข้าไป ห้าถึงหก ปีแล้ว ดังนั้นทางทีมงานเราครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีการเปิดตัว All New Xmax ในตลาดโลกภายในช่วงปลายปีนี้ และก็คาดว่ามันน่าจะถูกนำมาทำตลาดในประเทศไทยภายในช่วงต้นปีหน้า สองพันยี่สิบสาม เพื่อไม่ให้เป็นการช้าเกินไปครับที่จะต่อกรกับทางคู่แข่ง หรืออันที่จริงทางค่ายส้อมเสียงในประเทศไทยอาจจะนำมันมาเปิดตัวในไทยภายในปลายปีให้เร็วที่สุดเลยก็มีความเป็นไปได้ กลับมาที่ประเด็นสำคัญเลย มันจะมากับความจุเท่าไรจะเป็น สี่ร้อย เลยไหม โดยส่วนตัวผมมองว่ามีความเป็นไปได้สูง เนื่องจากตัวเครื่องยนต์บล็อกนี้มันมีทำตลาดอยู่แล้วไม่ต้องพัฒนาใหม่ แต่จุดสำคัญเลยก็คือว่ามันจะต้องประกอบ ซี เค ดี ในประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างอินโดนีเซีย และถ้าเกิดถามว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่จะมากับรหัส สามห้าศูนย์ เพื่อชนกับคู่แข่งทางฝั่ง Honda ผมมองว่าไม่มีความจำเป็นสักเท่าไหร่ครับ ก็ตามที่บอกไปว่าตอนนี้ตลาด Xmax ในประเทศไทย เครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี ดูจะเป็นบล็อกความจุที่น้อยที่สุดเมื่อเทียบกับทางฝั่ง Suzuki แล้วก็ Honda ดังนั้น Yamaha ที่มีเครื่องยนต์พิกัด สี่ร้อย ซีซี อยู่แล้ว ส่วนตัวเลยผมมองที่ตัวรหัส สี่ร้อย ซีซี เป็นหลักครับ ที่มีโอกาสจะทำตลาดในประเทศไทยเรา ส่วนรหัสบล็อกอื่นๆจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ผมก็มองว่ามีความเป็นไปได้ครับ ที่จะทำตลาดในประเทศอื่นๆทั่วโลก สรุปแล้วครับ กับเนื้อหาสำคัญในคลิปนี้ ผมมองว่า All New Xmax น่าจะมาทำตลาดในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เป็น model year ของรหัสปีหน้า และมันน่าจะมาด้วยกันหลายบล็อกเครื่องยนต์ แต่ในประเทศไทยครับ ก็คิดว่าน่าจะมากับรหัส สี่ร้อย ซีซี ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องขอย้ำไว้ก่อนอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ว่าคลิปนี้ไม่ใช่การฟันธงแต่อย่างไร เป็นการวิเคราะห์โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่มี และทิศทางการทำตลาดของรถมอเตอร์ไซค์ในปัจจุบันเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันได้เลย แต่อย่างไรก็ดีผมขอรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพกันหน่อยครับ และสำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงานเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ผมก็ขอฝากคุณผู้ชมทุกคนติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ด้วย รวมถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ไว้ด้วยครับ วันนี้ผมพลขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ